ที่ประเทศจีนนะเมื่อหลายร้อยปีก่อน นะมีสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งนะมีชื่อเสียงมาก อาจารย์เจ้าสำนักก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ วันหนึ่งก็มีชายหนุ่มมาขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ อาจารย์ก็ถามว่า ทำไมถึงอยากจะมาเป็นศิษย์ แล้วก็ตอบว่า อยากค้นพบสัจธรรมครับ ท่าทางชายหนุ่มคนนี้ก็ความกระตือรือร้นมาก อยากบรรลุธรรม อาจารย์ก็เลยให้ไป ทำงานในครัว ผ่าฟืน แบกน้ำ แล้วก็ทำความสะอาดลานวัด พอได้ยินเท่านี้นะชายหนุ่มคนนั้นก็รู้สึกผิดหวัง เพราะว่า ตั้งใจจะมา แสวงหา สัจธรรม แต่ทำไม อาจารย์ถึงให้มาไปทำงานแบบนี้ ผิดหวังก็เลย ออกจากสำนักไปเลย เพราะรู้สึกว่าไม่ใช่เป็นที่ที่ ตัวเองจะ มาฝากฝังหรือว่ามา เสียเวลาอยู่ตรงนี้ได้ ไม่นานต่อมาก็มีชายหนุ่มอีกคนหนึ่งมา ก็มาหาอาจารย์ แล้วก็อยากจะ มา อยู่ที่นี่ อาจารย์ก็ถามเหตุผล แล้วก็ตอบว่า ผมอยากปฏิบัติธรรมครับอยากพ้นทุกข์ อาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นก็นะ ไปทำงานที่ครัวนะ ไปผ่าฟืนหาบน้ำ แล้วก็ทำความสะอาด ครัวกวาดลานวัด ชายคนนั้นก็รู้สึกผิดหวังนะ แต่ว่า เมื่ออาจารย์นะมอบหมายอย่างนี้ก็ต้องทำ แต่ทำไม่ได้นะไม่ถึงอาทิตย์ ก็ เลิก ขอลา ไปสำนักอื่น เพราะ บอกอาจารย์ว่าเนี่ยต้องการมาปฏิบัติธรรมไม่ใช่มา ทำงานแบบนี้ มันทำไมอาจารย์เนี่ยนะจึง ให้ชายหนุ่มสองคนเนี่ย ไปทำงานอย่างนั้น ผ่าฟืนหาบน้ำ กวาดใบไม้ ซึ่งเป็นงานหนักมาก เป็นเพราะอาจารย์ต้องการ ทดสอบ ความตั้งใจว่า มีความตั้งใจจริงหรือเปล่ามีความอดทนหรือเปล่า หรือว่าต้องการลองใจว่านะ มีความมุ่งมั่นจริงไหม เพราะว่า คนที่มา ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์นี่คงจะมีเยอะนะ ก็ต้องมีการคัดกรองสักหน่อยนะ ว่า มีความตั้งใจมุ่งมั่นจริงไหมหรือว่า อาจารย์ต้องการที่จะ ลดความเร่าร้อน เพราะว่าชายหนุ่มสองคนนี้ ไม่ค่อยๆมีความกระตือรือร้นรุ่มร้อนมาก นะอยากจะค้นพบสัจธรรมอยากจะบรรลุธรรมอยากจะพ้นทุกข์ไวๆ ซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคนะของการ เข้าถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการก็เลย ให้ไปดับความรุ่มร้อนโดยการไปทำงานหนักในครัว หรือเปล่านะ หรือว่าที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่อาจารย์แนะนำหรือว่ามอบหมายให้ไปทำเนี่ย นั่นคือหนทางนะแห่งการค้นพบสัจธรรม มันเป็นการปฏิบัติธรรม นะที่จะช่วยทำให้ พ้นทุกข์ได้ อาจารย์ไม่ใช่แค่ต้องการทดสอบ ความตั้งใจหรือว่าต้องการลองใจเขา แต่ว่ากำลัง นะบอกหนทาง ที่จะบรรลุถึงความ ต้องการของเขา ต่อมาไม่นานก็มี ชายหนุ่มคนหนึ่งนะก็มามาหาอาจารย์ มาของานทำ เพราะว่า ยากจน อาจารย์จะให้ทำอะไรก็ได้นะขอให้มีอาหารกิน นะขอให้มีที่พัก อาจารย์ก็เลยมอบหมายให้ไปทำงานในครัว ผ่าฟืนนะ หาบน้ำ แล้วก็ กวาดลานวัด ชายหนุ่มคนนั้นก็ยินดีนะ เพราะว่า ต้องการนะอาหารต้องการที่พักจะให้ทำอะไรก็ยินดี สมัยนั้นเมืองจีนมันก็ ข้าวปลาอาหารก็ ขาดแคลนนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าได้มาซุกมีที่ซุกหัวนอนได้มามีข้าวกิน อาจารย์จะให้ทำอะไรก็ทำ อาจารย์เนี่ยนอกจากมอบหมายให้ไปผ่าฟืนหาบน้ำแล้ว ก็ยังแนะนำว่าให้เวลาทำอะไรเนี่ยนะ ก็ให้ทำด้วยความตั้งใจ นะทำอย่างมีสติ อย่าไปพะวงถึงสิ่งอื่น ให้จิตใจแน่วแน่อยู่กับสิ่งที่ทำ อย่าไปกังวลว่านะเมื่อไหร่จะเสร็จหรือไม่เสร็จ ให้น้อมจิตอยู่กับสิ่งที่ทำแล้วก็ให้มีความรู้เนื้อรู้ตัวขณะที่ทำไปด้วย ชายหนุ่มคนนี้ก็เป็นคนว่าง่ายนะ อาจารย์สั่งให้ทำอะไรก็ทำอาจารย์แนะนำอะไรก็ ตั้งใจปฏิบัติ ระหว่างที่ทำ ทำงานที่ได้รับมอบหมายผ่าฟืนก็ดี รดน้ำอาหาบน้ำก็ดี ทำความสะอาดครัว ปัดกวาดศาลา กวาด ใบไม้ ก็ทำด้วยความตั้งใจ เอาใจใส่ลงไปในงานที่ทำ ไม่วอกแวก แล้วก็ไม่รีบทำให้เสร็จเร็วๆ ขณะที่กวาด ใบไม้นะ ใจก็อยู่การใบไม้กวาดกวาดใบไม้ไม่ได้นึกถึง การผ่าฟืนนะซึ่งรออยู่ข้างหน้าขณะที่ผ่าฟืนก็ผ่าฟืนด้วยความ ตั้งใจนะ ไม่ได้นึกถึง งานหาบน้ำนะที่ อยู่ลำดับถัดไป แล้วก็ทำอย่างนี้นะ เป็นเดือนนะในสุดจิตใจก็สงบ จิตใจสงบเป็นสมาธิ นะมีความรู้เนื้อรู้ตัว วันหนึ่งเนี่ยเดินขณะที่ หาบฟืนนะ ผ่าน ศาลาอาจารย์ก็กำลังเทศนาแสดงธรรม มีตอนนึงก็พูดถึงเรื่องความว่าง ชายหนุ่มคนนี้เดินผ่านไปพอดี ได้ยินนะ ได้ยิน คำสอนเรื่องความว่าง ตอนนั้นจิตเนี่ยสงบเป็นสมาธินะ พอได้ยินก็จิตก็สว่างโพลงเลย นะ เกิดปัญญาบรรลุธรรมขึ้นมาเลย อาจารย์หนุ่มคนนี้เนี่ยนะ บรรลุธรรมนะ ทั้งทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจมาปฏิบัติธรรม นะเพียงแค่มานะ ของานทำ แต่ว่า เป็นเพราะเนี่ยวางใจนะ ได้ถูกต้องขณะที่ทำงาน นะเพียงแค่ได้ยินได้ฟัง ธรรมะ จิตก็เปิด รับธรรมะนั้น เข้าใจสัจธรรมอย่างแจ่มแจ้ง อันนี้ ตรงข้ามกับสองคนนะสองคนแรกนะ สองคนแรกนี่ตั้งใจจะมาแสวงหาสัจธรรม ต้องการจะมาปฏิบัติธรรม แต่ว่า รังเกียจงาน ที่อาจารย์มอบหมาย ก็เลยไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง ขณะที่คนที่สามเนี่ยนะเขา ไม่ได้ตั้งใจมาปฏิบัติธรรม แต่ว่า งานที่เขาทำเนี่ยนะก็ทำอย่างมีสติ วางจิตวางใจให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับงานที่ทำ ปล่อยวางสิ่งต่างๆไม่เอามาเป็นกังวล เพราะไม่รู้ว่าเนี่ยเขากำลังปฏิบัติธรรม แต่ว่า ในการกระทำการวางใจแบบนั้นแหละนะก็ทำให้ บรรลุธรรมได้ในที่สุด ฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์แนะนำเนี่ยนะมอบหมายเนี่ย จริงๆมันเป็นมากกว่าการ ลองใจหรือการ นะทดสอบนะจิตใจนะ สิ่งที่อาจารย์แนะนำชายหนุ่มสองคนนั้นเนี่ยก็คือ การปฏิบัติธรรมนั่นแหละ แต่ว่าสองคนนั้นเนี่ย ไปวาดภาพการปฏิบัติธรรมว่ามันต้องนั่งสมาธิ นะ มันต้องนั่งหลับตา หรือว่าอยู่สงบสงบ ไปมองว่าการทำงานในครัวเนี่ยมันไม่ใช่การปฏิบัติธรรม แต่ที่จริงแล้วเนี่ย ไม่ว่าทำอะไรเนี่ยถ้าวางใจได้ถูกต้องนะ มันก็เป็นการปฏิบัติธรรม แล้วก็สามารถนำไปสู่ความเข้าใจในธรรมหรือว่าเข้าถึงธรรมได้ คนที่ ไม่ได้ตั้งใจจะปฏิบัติธรรมหรือไม่คิดว่าจะไม่รู้ว่าปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำ แต่พอวางใจให้อยู่กับปัจจุบันได้เป็นนะ มันก็เป็นการปฏิบัติธรรมอยู่ในตัว แล้วก็สามารถจะบรรลุธรรมได้การบรรลุธรรมเนี่ยนะมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะมีความตั้งใจหรือมีความอยากจะบรรลุธรรมนะ ไอ้ความอยาก มันไม่ได้ช่วยทำให้บรรลุธรรม มากเท่ากับ การ ทำ อย่างถูกต้อง ทำอย่างถูกต้องนี่ที่สำคัญคือการวางใจอย่างถูกต้อง แม้ ไม่ได้อยากจะบรรลุธรรมหรือไม่ได้คิดว่าจะบรรลุธรรม หรือว่าไม่ได้คิดว่าจะปฏิบัติธรรมนะ แต่ถ้าว่า วางจิตวางใจได้ถูกต้องเนี่ยนะ มันก็เป็นการปฏิบัติธรรมในตัว และถ้าเหตุปัจจัยถึงพร้อมนะ การบรรลุธรรมก็เกิดขึ้นได้ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะมีพระรูปหนึ่งนะ ชื่อพระจุลปันธกะ หรือว่าเรียกสั้นๆจุลปันถก เป็นพระที่สมองทึบนะ แต่ว่ามีศรัทธานะในการบวชในการปฏิบัติ พระจุลปันถกเนี่ยนะก็มีพี่ชายนะ มหาปันธกะหรือมหาปันถกเนี่ย เป็นคนฉลาดนะ ซึ่งตอนหลังก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พระมหาปันธกะนี่ก็ นะสอนน้อง หลายอย่างนะ แต่ว่า ปัญญาของน้องเนี่ยนะก็ไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ มีคราวหนึ่งพระมหาปันธกะก็ ให้ น้องชายเนี่ยท่องคาถา คาถาแค่หนึ่งคาถาเนี่ยนะ สั้นๆเป็นพุทธภาษิต ปรากฏว่า พระจุลปันธกะเนี่ย ท่องไม่ได้นะสี่เดือนยังท่องไม่ได้เลย นะความจำนี่ไม่ดี พี่ชายเนี่ยคิดว่าน้องชายเนี่ยนะไม่เอาใจใส่ ก็เลยไล่ไปเลยนะบอก ไปสึกได้ละ อย่ามาอยู่ที่นี่เลย พระจุลปันธกะก็เสียใจนะ แล้วก็ขณะที่ กำลังเตรียมตัวสึกเนี่ยก็บังเอิญได้พบพระพุทธเจ้า พระเจ้าเนี่ยเห็นอินทรีย์ของพระจุลปันธกะเนี่ยว่า เอื้อต่อการ บรรลุธรรม ก็แนะนำว่าเนี่ยให้ทำอย่างนี้ก็แล้วกันนะ อย่าเพิ่งสึกเลย เอาผ้าขาวมา แล้วก็มาลูบ แล้วก็ ท่องหรือบริกรรมไปด้วยนะว่าว่าระโชหารนังระโชหารนัง ระโชหารนังก็แปลว่าผ้าเปื้อนฝุ่นนะ ลูบไปก็บริกรรมไปนะ พระจุลปันธกะก็ไม่ทราบเหตุผลนะแต่พระพุทธเจ้ามอบหมายก็ทำเพราะเป็นคนว่านอนสอนง่าย แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะ ทำเป็นชั่วโมงเลยนะ จากหนึ่งชั่วโมงเป็นสองชั่วโมงเป็นสามชั่วโมงก็ลูบอย่างนั้นแหละ ระหว่างที่ลูบเนี่ยนะ ก็บริกรรมไปด้วย จิตก็เป็นสมาธิ ขณะที่จิตเนี่ยนะมีสมาธิตั้งมั่นเนี่ย ก็พิจารณานะก็สังเกตเห็นว่า ผ้าขาวเนี่ยที่ลูบเนี่ยนะมันก็ค่อยๆเริ่มคล้ำคล้ำ ท่านพิจารณาก็เห็นนะเห็นในความเปลี่ยนแปลงว่าเมื่อกี้มันยังขาวอยู่เลย ตอนนี้มันคล้ำแล้ว พิจารณาไปท่านก็เห็นไตรลักษณ์เลยนะ ประกอบกับท่านพิจารณาไปด้วยว่าเนี่ย จิตเนี่ยนะของคนเราเนี่ยมันก็คงเหมือนกับผ้าขาวเนี่ยนะ แต่ว่า พอกิเลสเข้าไป ครอบงำเนี่ยมันก็เหมือนกับผ้าที่ค่อยๆคล้ำไปเรื่อยๆนะผ้าขาวคล้ำเพราะ เหงื่อ นะ เพราะสิ่งสกปรกนะที่ลูบคลำชั้นใดนะจิตเนี่ย ที่เคยขาวประภัสสรเนี่ย มันก็หมองมัวก็เนื่องจากกิเลสชั้นนั้น พิจารณาเห็นอย่างนี้ไปประกอบเข้ากับเรื่องการเห็นความแปรเปลี่ยน ท่านก็เข้าใจเรื่องไตรลักษณ์นะ แจ่มแจ้งเลย บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลยนะ และแถมมีอภิญญาด้วย พระจุลปันธกะนี่ท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยโดยที่ไม่ได้ ตั้งใจหรือไม่ได้อยากจะบรรลุธรรมเลยนะ และท่านก็ อาจจะไม่ได้คิดว่าท่านกำลังปฏิบัติธรรมด้วย แต่ว่าท่านก็ทำตามนะคำ แนะนำของพระพุทธเจ้านะอย่างว่านอนสอนง่าย นะไม่ได้ปรารถนาอรหัตผลไม่ได้ปรารถนาการบรรลุธรรม แต่ขณะที่ทำเนี่ยก็ทำด้วยความตั้งใจ แต่พอจิตเกิดสมาธิ และสมาธินั้นนำไปสู่การพิจารณา สิ่งที่ปรากฏต่อหน้า แม้จะเป็นผ้าที่ลูบอยู่นะแต่ว่า ก็โยงไปถึงเรื่องของใจของตัว ก็เห็นธรรมขึ้นมาทันที ทำให้บรรลุธรรมได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วว่าการบรรลุธรรมเนี่ยมัน มันไม่อยู่ที่ความ ตั้งใจหรือความอยาก แต่ขอให้ทำ ประกอบเหตุให้ดี นะถ้าทำเหตุให้ดี วางใจอย่างถูกต้อง เมื่อปัจจัยถึงพร้อมนะ ผลก็ย่อมแสดงตัวออกมาเองนั่นคือ การบรรลุธรรมการพ้นทุกข์ มีตัวอย่างมากมายนะคนที่เขา ไม่รู้ว่าตัวเองปฏิบัติธรรมนะแต่ว่าเห็นผลได้รับผลของการปฏิบัติ มีเรื่องเล่าว่าสมัยที่ หลวงปู่มั่นเนี่ยท่าน นะ จาริกธุดงค์ไป ตามที่ต่างๆเนี่ย มีคราวหนึ่งท่านก็จาริกไปยัง ภาคเหนือนะ ท่านชอบไปที่นั่นนะมีดอยเยอะ ไปกับลูกศิษย์อีกหนึ่งท่านนะคือพระอาจารย์เทศ ท่านก็ไปพบดอยแห่งหนึ่งนะเป็นที่สงบสงัด ท่านก็เลยตัดสินใจว่าเนี่ยจะจะอยู่ภาวนาที่ดอยเนี่ยสักพักหนึ่ง เพราะว่าไม่ไกลจากหมู่บ้านชาวเขา บิณฑบาตไม่ยาก ทุกเช้าท่านก็ไปบิณฑบาตนะ ในหมู่บ้านชาวเขานะ หมู่บ้านชาวเขาแห่งนี้เนี่ยไม่เคยเจอพระเลยนะ เรียกว่าแทบจะไม่ได้ติดต่อกับโลกภายนอกเท่าไหร่ เห็นพระก็ไม่รู้จัก ก็เลย ถามว่ามาทำไม หลวงปู่มั่นก็ตอบว่ามาบิณฑบาตข้าว แล้วก็ถามต่อไปว่าข้าวสารหรือข้าวสุก ท่านก็ตอบว่าข้าวสุก เขาก็เลยหาข้าวสุกมาให้แต่ว่ามีแต่ข้าวสุกนะ ไม่มีกับข้าวอย่างอื่นเลยพริกเพิกก็ไม่มี หลวงปู่มั่นท่านว่าฉันข้าวสุกเนี่ยเปล่าๆนี่เป็นเดือนเลย ตอนหลังเนี่ยเขาก็เริ่มรู้นะอ๋อนี่เรียกว่าพระนะเรียกว่าตุ๊เจ้า แต่ก็มีบางคนเนี่ยเขาหวาดระแวงว่า ตุ๊เจ้าสองรูปเนี่ย จะเป็นเสือเย็นแปลงกายมาหรือเปล่านะเสือเย็นก็คล้ายๆเป็นพวกเสือสมิงกันนะ เป็นพวกเสือเย็นแปลงกายมาหรือเปล่า ลือแบบนี้ชาวบ้านก็เริ่มเชื่อนะ ก็เลยมี คำสั่งว่าเนี่ยอย่าให้เด็กผู้หญิงเนี่ยไปอยู่ใกล้ท่าน ไปอยู่ใกล้เสือเย็นนะ ผู้ชายเนี่ยถ้าใครจะไปอยู่ใกล้ๆนี่ก็ต้องไปกันสองคนนะ อย่าไปคนเดียวถ้ามีอาวุธติดมือไปด้วยยิ่งดีเลย เพราะว่า อาจจะมาทำร้ายนะชาวบ้านได้ ไม่มีความหวาดระแวงแบบนี้นะ แต่ก็ยังยอมนะยอมใส่บาตร แต่ใส่บาตรด้วยความหวาดระแวง ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย นะพอได้ยินเรื่องนี้เนี่ยก็เลย ส่งคนไป ไปเฝ้ามองนะไปดูพฤติกรรม ว่า นะตู้เจ้าสองรูปเนี่ยนะ มีพฤติกรรมน่ากลัวอย่างที่เขาว่าไหม ตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ไปแอบด้อมๆมองๆด้วยนะก็สังเกตว่าทั้งวันเนี่ย หลวงปู่มั่นกับพระอาจารย์เทศก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากการนั่งนิ่งๆนั่งหลับตาหรือไม่ก็เดินไปเดินมา มีคราวหนึ่งเนี่ยขณะที่หลวงปู่มั่นกำลังเดินจงกรมอยู่ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็รวบรวมความกล้านะก็ไปเข้าไปถามว่า ตุ๊เจ้าทำอะไร หลวงปู่มั่นท่านตอบว่า กำลังตามหาพุทโธนะแทนที่บอกว่ากำลังเดินจงกรมนะ เพราะว่า ตอบไปอย่างนั้นเนี่ยคงไม่เข้าใจ ก็บอกว่ากำลังตามหาพุทโธ โธเป็นยังไงอ่ะ โธก็คือดวงแก้วสว่างไสว เย็นตาเย็นใจ งั้นเราจะ ช่วยหาพุทโธ นะตู้เจ้าจะว่ายังไง จะช่วยตามหาพุทโธได้ไหม นะ เมื่อผู้ใหญ่บ้านถามนะท่านก็ตอบว่าได้สิ แล้วทำยังไงอ่ะ ก็เดินกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละ แล้วก็ บริกรรมหรือว่านึกถึงคำว่าพุทโธไปด้วยท่องคำว่าพุทโธพุทโธอยู่ในใจระหว่างที่เดินกลับไปกลับมา แล้วทำนานเท่าไหร่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็พอนะ ทำครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตั้งใจนะอยากจะช่วย ตุ๊เจ้านะหาพุทโธ ก็เลยทำตามนะ ระหว่างที่เดินก็มองก้มหน้ามองไปที่พื้นแล้วก็ท่องพุทโธพุทโธไป ปรากฏว่าทำไปเรื่อยๆนะทำไปบ่อยๆเนี่ยจิตก็สงบ พอจิตสงบเนี่ยนะถึงจุดหนึ่งนะจิตก็มีสมาธิเลยนะ แล้วก็เกิดนะความเกิด อ่าเรียกว่าอะไร ความสามารถพิเศษทางจิตนะสามารถจะ รู้ใจคนอื่นได้ ก็ประหลาดใจมากนะ ก็เลยยิ่งทำใหญ่เลยแล้วก็ชักชวนให้คนอื่นทำด้วย นะคนในหมู่บ้านนี่ก็เลยนะตามหาพุทโธกันใหญ่เลย แล้วก็พบกับความสงบในจิตใจ ชาวเขานี่เขาคงจะไม่ค่อยนะมีความคิดฟุ้งซ่านมากอยู่แล้ว นะพอทำ ทำตามคำแนะนำของหลวงปู่มั่นเนี่ย นะให้เดินกลับไปกลับมานะท่องพุทโธบ่อยๆจิตก็สงบนะรวมเป็นหนึ่งเป็นสมาธิ แล้วก็ ก็เกิดความอัศจรรย์นะแต่ละคนนะ ในสุดก็เกิดความศรัทธาในหลวงปู่มั่นนะแล้วก็ ตอนหลังก็ไว้วางใจนะแล้วก็ พร้อมที่จะฟังธรรมจากท่าน ก็เข้าใจธรรมะหลายคนเลยนะ ชาวเขาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจนะจะเดินจงกรมไม่ได้ตั้งใจจะปฏิบัติธรรมนะ แต่ว่าพอทำ ตามคำแนะนำของหลวงปู่มั่นเนี่ย จิตก็เป็นสมาธิ รวมเป็นหนึ่งได้เร็ว อันนี้ก็เห็นได้ว่านะว่าเนี่ยจริงๆเนี่ย ผลที่จะเกิดขึ้นนะกับจิตใจของเราเนี่ยมันไม่อยู่ที่ความอยาก นะถึงแม้ไม่ได้อยากหรือถึงแม้ไม่ได้รู้ว่า กำลังปฏิบัติธรรมกำลังสมาธิ แต่ถ้าวางจิตวางใจได้ถูกต้องเนี่ยนะมันก็ เกิดผลขึ้นมาได้ สิ่งสำคัญก็อยู่ที่การประกอบเหตุหรือการทำเหตุนะ ถ้าทำเหตุแล้วเนี่ย แม้จะไม่อยากให้เกิดผลหรือว่าแม้จะไม่ได้นึกถึงผลเลย ถ้าเหตุมันถึงพร้อมนะผลก็ย่อมเกิดขึ้น เปรียบเหมือนกับไก่นะไก่นี่มันฟักไข่เนี่ย แม้ว่ามันจะไม่ได้ตั้งใจจะฟักไข่เป็นตัวนะ แต่ถ้ามัน นั่งฟักอยู่เรื่อยๆเนี่ย ถ้าอุณหภูมิพอเหมาะนี่นะ นะไข่มันก็ฟักเป็นตัวได้ ไม่ว่าจะ ต้องการหรือไม่ต้องการ อันนี้ก็เป็นอุปมาของพระพุทธเจ้านะ ว่า ผลที่ต้องการเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ใจหรือความต้องการของเราหรือความอยากของเรา แต่มันอยู่ที่การทำเหตุให้ถึงพร้อม ก็คล้ายๆกับการปลูกต้นไม้นะปลูกต้นไม้เนี่ย หน้าที่ของเราคือรดน้ำต้นไม้พรวนดินใส่ปุ๋ย ส่วน มันจะออกดอกออกผลยังไงเนี่ย มันไม่อยู่ที่ ความต้องการหรือความอยากของเราเลย จะสั่งให้มันออกดอกออกผลไวๆก็ทำไม่ได้ เพราะว่า มันไม่อยู่ที่ใจของเราหรือความต้องการของเราแต่มันอยู่ที่เหตุปัจจัย เหตุปัจจัยก็มีมากมายนะเช่นคุณภาพของดิน การได้น้ำพอเพียง ความชื้นที่พอเหมาะการมีแดด บางอย่างเนี่ยมันไม่อยู่ใน วิสัยที่เราจะทำอะไรได้เช่นแดดเนี่ย ความชื้นเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย เมื่อเราทำนี้ไปเรื่อยๆแม้ไม่อยากให้มันออกดอกออกผลมันก็ต้องออกดอกออกผลจนได้ เมื่อเหตุปัจจัยถึงพร้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเวลาทำอะไรเนี่ยก็ขอให้เอาใจเนี่ยมา ทุ่มเทหรือว่าใส่ ใส่ใจอยู่กับสิ่งที่ทำ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นการปฏิบัติธรรมการทำครัว หรือว่าการพบปะผู้คน ส่วนผลนั้นนะวางเอาไว้ก่อน วางผลเอาไว้ก่อน ไม่ต้องไปนึกถึงมัน ประกอบเหตุให้ดี นะเมื่อเราทำเหตุให้ดีแล้วผลมันย่อมทนอยู่ไม่ได้ย่อมแสดงตัวออกมาเอง จึงบอกแนะนำไปเมื่อวานว่าเนี่ยเวลาทำอย่าทำด้วยความอยาก เห็นผลอยากที่จะเห็นผลแต่ทำให้ทำด้วยความพึงพอใจ ที่ได้ประกอบเหตุ นะวางผลนะวางความอยากลง ที่จริงเนี่ยนะนอกจากความอยากแล้วเนี่ยอย่างอื่นก็ควรจะวางด้วยนะ เช่นเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็ควรจะวางงานอื่นไม่ว่ามันจะ มี ค้างคาอยู่กี่ชิ้นก็ต้องวาง งานเหล่านั้น ไว้ก่อน วางปัญหา วางเรื่องรถเรื่องบ้านเอาไว้ก่อน และใจก็มาอยู่กับงานนั้นอย่างเต็มที่ เวลาคุยกับใครเช่นคุยกับลูกคุยกับ พ่อแม่คนรักเพื่อนฝูงเนี่ยก็ต้องวางนะ วางเรื่องปัญหาวางเรื่องงาน วางเรื่องนัดหมายอื่นๆเพื่อให้ใจเนี่ยอยู่กับคนที่เรากำลังคุยอยู่ต่อหน้านะเต็มร้อย อันนี้ก็คือสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันแม้มันจะไม่ใช่เป็นการปฏิบัติธรรม แต่มันจะได้ผลดีเมื่อเรารู้จักวางทุกอย่าง รับรู้อยู่แต่คนที่อยู่ข้างหน้าเราหรือรับรู้อยู่แต่งานที่เรากำลังทำมันจะมีอดีตอย่างไรอนาคตอย่างไรก็วางอดีตอนาคตเอาไว้ก่อน นะอยู่กับปัจจุบันเพราะ ปัจจุบันคือเวลาที่สำคัญที่สุด คนที่กำลังทำอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือคนที่สำคัญที่สุด งานที่กำลังทำอยู่ตรงหน้าเนี่ยคืองานสำคัญที่สุด ที่เหลือนั้นต้องวาง นี่ขนาดไม่ใช่การปฏิบัติธรรมนะเรายังต้องใช้การรู้จักวางเลย ยิ่งถ้าเป็นการปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยนะก็เหมือนกันนะ มาอยู่วัดเนี่ยก็ต้องวาง นะ พ่อแม่อยู่ที่บ้านนะเจ็บป่วยอย่างไร ลูกอยู่ที่โรงเรียนเป็นอย่างไรก็วางไว้ก่อน นะแม้จะรักแม้จะห่วงใยเพียงใด มีเสียงดังมากระทบหูก็ต้องวาง นะ มียุงมากวนเอาก็ต้องวาง ไม่ใช่ไปกลนนะหรือว่าบ่นไล่มัน ทำให้เกิดความหงุดหงิด ไม่ใช่สิ่งภายนอกอย่างเดียวนะที่ต้องวางสิ่งภายในความคิดและอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันก็ต้องวางนะ แต่จะวางได้ก็ต้องรู้ก่อนนะรู้ในที่นี้คือรู้ทัน นะเพราะถ้าไม่รู้ทันเนี่ยมันก็วางไม่ได้ นะแล้วรู้ทันเนี่ยนะรู้ทันใจด้วยนะว่าใจเนี่ยมันไป ไปยึดไปเกาะหรือเปล่า นะถ้าใจไปยึดไปเกาะหรือไปผลักไสเนี่ย มันก็วางไม่ได้นะ จะวางได้จนกว่าจะเห็นใจที่มันกำลังผลักไส เสียงที่ดังหรือว่าความคิดที่ ฟุ้งขึ้นมาในใจ เมื่อเห็นใจเมื่อรู้ว่าใจมันกำลังผลักไสหรือกำลังยึดอารมณ์เหล่านี้ มันจึงจะวางได้แต่ถ้าไม่เห็นไม่รู้ มันก็วางไม่ได้มันก็จะไปยึดเพราะตอนนั้นมันหลงเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นการการวางเนี่ยนะ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ต้องรอทำนะเมื่อเราปฏิบัติธรรมขั้นสูง ไม่ว่าเราปฏิบัติธรรม วันนี้หรือเพิ่งเริ่มทำหรือว่าทำงานอื่นที่เรียกเป็นงานทางโลก ในการวางนี่ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะ เพราะถ้าเราไม่วางมันก็ไม่มีสมาธิกับสิ่งที่เราทำหรือกับคนที่กำลังคุยต่อหน้า และมันก็จะไม่เกิดผลอย่างที่ต้องการ เช้านี้เพียงเท่านี้นะกราบ ที่ประ